สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 11 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 นะครับ เวลาโดยประมาณ 16 นาฬิกา 6 นาทีนะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมพี่น้องมาดูนะครับ สังเกตให้ดีนะครับ มันคือพีระมิดโบราณนะครับ พีระมิดโบราณนะครับ สังเกตดูให้ดีนะครับ ว่าจะใช่หรือไม่นะครับ มันคล้ายกับพีระมิดที่ในประเทศอินโดนีเซียนะครับ นักโบราณคดีนะครับ เขาเข้าไปพิสูจน์ว่าที่อินโดนีเซียนี่มีอายุประมาณ 25,000 ปีนะครับ มีอายุเก่าแก่กว่าที่อียิปต์เกือบ 20,000 ปีนะครับ นี่นะครับ ผมก็เลยว่า เอ๊ะ ตรงนี้ขับรถผ่านบ่อยนะครับ ก็สังเกตดูว่ามันไม่ใช่เป็นภูเขาธรรมดานะครับ มันน่าจะเป็นพีระมิดที่สร้างขึ้นมาโดยสิ่งมีชีวิตในยุคนั้นนะครับ อาจจะเจริญกว่ามนุษย์ในยุคเดียวกันนะครับ ก็อาจจะเป็นสิ่งที่มาจากนอกโลกก็ได้นะครับ มาสร้างขึ้นมานะครับ นี่นะครับ มันไม่ใช่ภูเขาธรรมดานะครับ อย่างนี้ก็ต้องให้นักโบราณคดีเข้าไปพิสูจน์แล้วนะครับ ว่ามันคือภูเขาธรรมดาหรือเปล่านะครับ บริเวณนี้ก็อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดตากนะครับ ครับ สวัสดีครับ